สวัสดีค่ะนักเรียน สวัสดีเช้าวัน พุธที่1ธันวาคมพ.ศ. 2564 นะคะ นักเรียนวันนี้นักเรียนมาเจอคุณครูปูในวิชาคณิตศาสตร์นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการเปรียบเทียบจำนวนกันนะคะ การเปรียบเทียบจำนวนเนี่ยก็คือเราจะเปรียบเทียบจำนวนมากกว่าน้อยกว่าแล้วก็เติมเครื่องหมายนะคะ เรามาดูเลยค่ะ ข้อที่1เขาบอกว่า ให้นักเรียนเติมเครื่องหมายมากกว่าหรือน้อยกว่านะคะ นักเรียนดูนะคะ เครื่องหมายมากกว่าจะหันหน้าไปทางซ้ายมือส่วนเครื่องหมายน้อยกว่านะคะจะหันหน้าไปทางขวามือนักเรียนดูนะคะข้อที่1เขากำหนดตัวเลขมาให้256กับ562นะคะ256กับ562จำนวนนี้256มากกว่าหรือน้อยกว่า562คะ จำนวนนี้คือ256น้อยกว่า652เราก็เติมเครื่องหมายน้อยกว่าลงไปนะคะ เรามาดูข้อที่2กันค่ะ ข้อที่2เขากำหนดตัวเลขมาให้คือ100กับ10นะคะกำหนดตัวเลขมาให้คือ100กับ10จำนวน100เนี่ยมากกว่าหรือน้อยกว่า10คะ มากกว่า10เราก็เติมเครื่องหมายมากกว่าลงไปนะคะ ต่อมา ข้อที่3นะคะเขากำหนดตัวเลข22กับ12มาให้นะคะ เราดูตัวเลขตรงนี้เป็นหลัก22มากกว่าหรือน้อยกว่า12คะ22มากกว่า12เราก็เติมเครื่องหมาย มากกว่าลงไปนะคะ นักเรียนคุณครู มี มี ให้นักเรียนทั้งหมด 12 ข้อนะคะ อันนี้ข้อที่ 4 123 มากกว่าหรือน้อยกว่า 325 ให้นักเรียนเติมเครื่องหมายมากกว่าหรือน้อยกว่านะคะ ข้อ 4 ข้อ 5 85 มากกว่าหรือน้อยกว่า 185 ข้อ 6 396 กับ 639 396 มากกว่าหรือน้อยกว่า 639 นะคะ ข้อ 7 ข้อ 8 ข้อ 9 ข้อ 10 ข้อ 11 และข้อ 12 นะคะ นักเรียน เขียนโจทย์ลงในสมุด แล้วเติมเครื่องหมายมากกว่าหรือน้อยกว่านะคะ นักเรียนไม่ต้องวาดภาพนะคะลูกนักเรียนไม่ต้องวาดภาพให้นักเรียนเขียนแค่ตัวเลข แล้วก็เครื่องหมายมากกว่าหรือน้อยกว่าเท่านั้นนะคะ ส่วนงานวันนี้นะคะ ให้นักเรียนเติมเครื่องหมายมากกว่าหรือน้อยกว่านะคะ ให้ถูกต้องแล้วก็ให้นักเรียนถ่ายรูปตอนนั่งเรียนหรือตอนทำงานนะคะ 3 ให้นักเรียนถ่ายรูปผลงานตนเอง แล้วก็ให้นักเรียนถ่ายรูปคู่ผลงานตนเองนะคะ เสร็จแล้วนักเรียนก็ส่งรูปลงในไลน์กลุ่มห้องเรียนของเราเหมือนเดิมนะคะ สำหรับวันนี้พอแค่นี้นะคะ เราเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ